แม่ เอฟ ซี แฟนคลับนะคะตอนนี้อุ้ยเมื่อคืนฝนตกเยอะมากเลย เอฟ ซี แฟนคลับของคุณหมอนะคะแล้วก็ทุกช่อง หมอนอันนี้ละรอเอาปันก่อน โอ้ยอามาแล้วน่ะรอเอาปันก่อนวะอา มีสิ้นจะฮืออายิบนักขนาดอะอา ว่ามีสิ้นจะฮืออายิบนักขนาดอะ อ้าวหลานสาวคนน่าฮักมาแอล
เจ้า
อ่า ใส่
สวัสดี
เอ้าใส่เกิมใจขอนมาเนี่ยดู
สวัสดีเจ้าก่อน
อย่าใส่รองเท้า
เลยเนี่ย
สวัสดีค่ะนะคะขนาดเลยนี่มาดำหัวมอน อืมไหนมอนหันมอนก่อน เหรียญสาวเด้อเหรียญเป็นสาวใหญ่แล้วดูนะขนาด
หน้าด้วยนะ
เก้าปีแหละ
ฮะ กี่ปีแล้วกะอา
เก้าปีเต็มตุลา
โอ้ ยังก็เหมือนสักหน่อยเนาะ
เพียงคอ ไม่เป็นไง
<laughs> เพียงขอไม่เป็นว่ะ
แปดปีปลายแล้วเนาะ
แปดปีไปแล้วกะ
นี่นะ
โอ้ยเนาะอาเนาะ ยังก็เหมือนสักหน่อย
ตุลานี่ก็ได้เก้าปีอะ
มอนนี้เหรอหันหน้ามานี่แล้วแม่มอน
วันหันหน้า
แม่มอน
ล้ำเหรอ
หันหน้าไปหา
แม่มอนหันหน้ามาหาน้องเหรอถ่ายรูปกับอาคนนี้
ใครใครนี่
อาจึงเนี้ยแม่มอนจึงเนี้ยอา <laughs> รออันเอาปันมาก่อนเดี๋ยวดำพร้อมกัน
จะพร้อมกันเลย
ลาดักพึกอยู่เอิมอ้ายอะลาไปกรุงเทพจะคืนละ
รอบก้อย
เออไปเอารถเนี่ยมั้ง
เออ
ปูส่งลูกขึ้นเขียงมาว่าเอาขับรถเอาขับรถมารถวันนี้ล้มไปล้มเหงาเนาะแต่คืนน่ะนะอาเนาะ นั่นนะไปเอารถกรุงเทพคุณ
ล้มแต่คืนหน้ากลัวขนาดนะ